สวัสดียมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันไหมครับนะครับ ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้าง บ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นอีกแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็เข้าไปดูในตัวบ้านกันก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้พิเศษหน่อยนะครับ พิเศษนิดนึง มีห้องนอนสองห้องนอนนะครับ คือหลังอื่นๆคุณสอนสร้างเนี่ยห้องนอนห้องเดียวใช่ไหมหลังนี้สองห้องนอนเป็นไงล่ะ พิเศษตรงไหนวะเนี่ยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ เรามาทำห้องครัวตรงนี้ก็ได้นะโอเค เราออกมาก่อน ปิดประตูไป อันนี้จะเป็นโรงรถนะครับผมโรงรถเล็กๆน้อยๆนะ เราก็มาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ จะเป็น9เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10โอเค เมื่อกี้วาง ใกล้กันเกินไปนะครับผมเดี๋ยวพื้นที่ทำโรงรถมันไม่พอ นะอันนี้เอาบล็อกอันนี้มาทำเป็นพื้นบ้าน นะ ปูแบบเป็นกระเบื้องอะไรอย่างนี้ นะครับ กูก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะไม่รู้อีกแล้ว แม่มีสักคลิปไหมที่มึงจะรู้เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็เป็นบ้านทรงปัญญาบ้านหลังคลิปนี้ก็ทรงโมเดิร์นนะครับ อ่ะโอเคอันนี้เราต่อออกมาด้านหน้าอีกสัก4บล็อก วันนี้เป็นมุกหน้าบ้านนะครับผม เขาเรียกว่ามุกนะมุกหน้าบ้าน ไม่ใช่มุกตลกนะ อะไรเนี่ยกูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย เราก็วางไปเลย นะ สีม่วงเชียว มันเป็นลวดเป็นลายของมันอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็วาง บล็อกคอนกรีตสีชมพูอันเนี้ยขึ้นมาอีก4บล็อกนะครับ4บล็อกเดี๋ยวขอวางไปก่อนอ่ะโอเคเมื่อเราได้ ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็ มากั้นห้อง เดี๋ยวกั้นห้องนอนก่อน มี2ห้องนอนนะครับโอ้โหเป็นไง พิเศษ พิเศษสุดๆไอ้ชิบหาย แม่ อันนี้ทุบออกเป็นประตู โอเคจากนั้นประตูหน้าบ้านเดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้ ทำเหมือนบ้านทรงปัญญาหลังที่แล้วที่เราทำไป นะครับ ก็ฝนก็ตก โปรยปลายลงมา อีกแล้ว ยังไม่ทันไรเลยแม่กูยังไม่ ได้ทำอะไรพอนิดเลยเนี่ย มึงก็เนาะ มึงก็อย่ารีบตกสิ ปะโถ สูสิฝ่าวไปใส่เนาะเนี่ย โอเค อันนี้ก็เป็นเอาไว้ทำเอาไว้ใส่ กระจกนะครับ บ้านโมเดิร์นนี่รู้สึกว่ากูจะชอบสนกูจะชอบ กว่าบ้านหลังอื่นนะเนี่ย ประมาณนี้ จากนั้นตรงนี้เราก็ วางต่อออกมาอีก4ใช่ไหม1 2 3 4หรือว่า5วะน่าจะเป็น5นะโอเคน่าจะเป็น5แหละ นะครับ ก็เหมือนจะลืม เอาให้แน่ใจก่อนเดี๋ยวกูไม่แน่ใจไง1 1 2 3 3 4 5โอเคถูกแล้ว แหมก็ถูกของกูแล้วนี่หว่า อัดบัตโทเฮ้ย ตรงนี้แบบนี้ไปเลย อ่ะ โอเค อะไรเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องไปกั้นใช่ไหม ลืมบ้านหลังนี้กูสร้างแบบไม่นานแล้วไม่นานหรอกนะครับผมเมื่อวานนี่แหละ นะ โอเค เรากั้นไปแบบรัวๆเราก็วางไปแบบรัวๆก่อน นะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำทุบ ใส่หน้าต่างอะไรที่หลังก็ได้นะทุกคน ปกติกูทำอย่างนี้อยู่แล้ว โอเคอันนี้ไว้ใส่หน้าต่างห้องน้ำ ส่วนตรงนี้เราก็ทุบแล้วก็ใส่เป็น บล็อกเข้าไปแบบนี้เป็นบล็อกไม้สนแปรรูป ใส่เข้าไปเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้ รู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ กูรู้แล้ว ประมาณนี้นะครับผม โอเคตัวบ้านก็จะประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวผมขอปูเป็น บล็อกหินเรียบไปก่อนโอเคเมื่อเราปูเป็นบล็อกหินเรียบ ไปแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็ วาง ขึ้นเป็นเสาขึ้นมา อันนี้เป็นเสาโรงรถนะ น่าจะแบบนี้ใช่ไหม กูก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคมันต้องต่ำกว่าตัวบ้านบล็อกหนึ่งนะ ประมาณนี้ ตัวบ้านก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับยังไม่เสร็จหรอก แหม พูดเหมือน มันจะเสร็จแล้วแต่มันยังไม่เสร็จหรอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มันจะมืดแล้ว นะ ก็ปรับเป็นตอนเช้า โอเค เดี๋ยว ผมขอวางอันนี้ไปรอบๆตรงนี้ก่อนโอเคก็จากนั้นเราก็มาปู ทำฝ้าให้กับตัวบ้าน ให้กับบ้านโมเดิร์นอันแสนจะสวยหวานแหววของเรา นะครับฝ้าเราก็เอาเป็นบล็อกคอนกรีตสีขาวแบบนี้นะ ฝ้ามันต้องสีขาวสิ มาดู แล้วปูไป แหมบ้านนี่หวานแหววเชียวหวานแหววแต่แบบตัดกับสีน้ำตาลนะครับเป็นอะไรที่แปลกมาก แปลกไหม น่าจะแปลกแหละ ส่วนด้านหน้าตรงนี้กูจะ มันต้องวางอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม มันต้อง เดี๋ยว ขอกูวางไปก่อน นะ กูขอวางไปก่อนนะครับผม ทำแล้วก็ไม่เคยจำหรอกครับคุณเนี่ยที่ทำแบบเอาไว้เนี่ย คือแบบเวลาสร้างแบบเนี่ยสับจะสร้างนะครับเอายังไงให้มันสวยยังไงให้มันได้แต่กูไม่จำนะครับผมบอกตรงนี้เลยตรงๆเลยนะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยจะจำเท่าไหร่ ก็เลยเวลาสร้างเนี่ยมันก็เลยแบบ งงๆนิดๆหน่อยๆหรือมากเลยแหละนะครับ เดี๋ยว มากเลยเหรอไม่น่ามากนะ มันไม่น่ามากมั้ง โอเค อันนี้เราก็วางเป็นสลับไม้สนวางไปขอบๆหลังคาตรงนี้ นะครับมันก็ไม่ได้สร้างหรอกยากหรอกนะ บ้านหลังนี้นะ บอกเลยว่าไม่ยากหรอก แต่ว่า มันก็จะดูยากตรงที่กูสอนสร้างนี่แหละนะครับคือกูต้องกลับไปกลับมานะไปดูแบบมัน ชุบ โอเคแบบนี้ จากนั้นตรงนี้เราก็ วางเป็นสแลบทับไป โอ้โหเป็นไงแค่นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ก็สวยงามแล้วนะครับ แหมถ้าเสร็จ 100% จะขนาดไหนก็ขนาดนั้นแหละมีตัวอย่างให้ดูอยู่ ไอ้ชิบหาย โอเคต่อมาก็มุกหน้าบ้านเนาะ มุกหน้าบ้าน แบบนี้ใช่ไหม ฮะ 1 2 3 1 2ไม่ใช่ไม่น่าใช่แบบนี้ ต้องวางออกมา3บล็อกแบบนี้ แบบนี้นะครับ มันต้องแบบนี้สิ แบบนี้สิ แล้วกูวางถูกไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อเหมือนกูจะวางสูงขึ้นมาเดี๋ยวไม่น่าใช่นะ มันไม่น่าใช่ เนี่ยเป็นแต่อย่างเงี้ยละกูเนี่ย มันต้องวางต่ำตรงนี้อีก มันต้องวางต่ำลงมาสิ โอเคแหม่แก้ทำผิดทำถูกไป นะครับ ก็ผิดตรงไหนกูแก้ตรงนั้นนะ ใช่ผิดเราต้องแก้นะครับถ้าเราไม่แก้มันก็จะ ผิดไปอย่างนี้ตลอดนะ อะไรของกูเนี่ย เหมือนจะคมแต่ไม่คมบัดทู แม่ ไม่ได้มั้ง โอเค ต่อมานะครับผมก็ เดี๋ยวนะเราต้องมาทำหลังคาให้กับ ตัวโรงรถ ขอไปดูแบบแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆนะครับแป๊บเดียวใช่ไหม1 2 3โอเค น่าจะ3บล็อก ฮะ เอาใหม่3บล็อก โอเค แล้วก็ สแลบปรู ยาวมานะครับผมเป็นสแลบแบบนี้ ฮะ ตรงนี้ก็ปิดไป โอเค ก็ใกล้แล้วนะครับผมใกล้ จะเป็นความจริงแล้วกับบ้านโมเดิร์นของเรา เป็นบ้านที่หลังก็ ใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมหลังใหญ่ หลังโตๆเลยนะครับ หลังคาก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็ เดี๋ยวเรามาไล่ใส่กระจก ไป ใส่กระจกใส่ประตูไปนี่กระจกห้องน้ำเราก็ใส่เป็นกระจกเดี๋ยว กระจกสิแม่มึงเอาบล็อกหินเรียบมาใส่ทำบ้าเลยล่ะ กระจกคุณนะครับผม วัว ไม่ต้องร้องหรอกมึงอะ โอเคแล้วก็ใส่กระจกเข้าไป กระจกใส โอเค จากนั้นเราก็ไปเอา รั้วไม้สน ประตูรั้วไม้สน แล้วก็ประตูไม้ดำนะครับผมประตูไม้ดำประตูไม้ดำดำดำโอเคเราก็มาใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงไหนมีตรงไหนเป็นที่ใส่ประตูที่ต้องใส่ประตูเนี่ยใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน กูเหมือนว่ากูจะลืม นะครับ เดี๋ยวขอแก้ก่อน โอเค แล้วก็ประตูห้องน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม น่าจะตรงนี้นะครับผมถ้ากูจำไม่ผิดนะ โอเคเอาบล็อกขั้นบันไดอันนี้มา แล้วก็วางเสร็จ ไม่ใช่สแลบดิบล็อกหินเรียบนะครับ รู้สึกว่ากูต้องเอาพุ่มไม้มาด้วยไม่ใช่เหรอ พุ่มอันเนี้ย ต้องเอาใบไม้มา ใบครั้งนี้เราจะใช้เป็น ใบไม้สนนะครับ แม่รอบที่แล้วรอบไหนๆกูก็ใช้แต่ใบไม้โอ๊กใช่ไหม รอบนี้ ใบไม้สนนะครับโอ้โหเป็นไง พูดเหมือนมันจะวิเศษนะแต่มันก็ไม่วิเศษเลย เดี๋ยวนะตรงนี้กูขอแก้นิดนึงนะครับขอแก้นิดนึง ตรงนี้เราก็ต้องใส่ ใบไม้เข้าไปตรงนี้ ลืมบ่อยๆหมูมาดูหมูมาโดนลูกหลงเฉยเลย มาดู มาดูประตูเนี่ย ไม่ได้มาดูเลยหรอก กูมาดูประตูเฉยๆนะครับผม ประตูมันต้องใส่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้ใส่รั้วเลยไม่ใช่เหรอ ขอปรับเป็นตอนเช้าก่อน นะครับมันจะมืด เดี๋ยวใจเย็นๆสิ อย่าเพิ่งมืด ใส่ประตูรั้วเข้าไปด้านบนแบบนี้นะครับเป็น มันคือการตกแต่งนั่นเองนะเป็นอะไรมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกมันก็เป็นการตกแต่งนี่แหละ นะ เป็นราวรั้วราวเหล็กอะไรก็ว่าไป แล้วตอนนี้ฝนก็ตกเป็นรอบที่สองแล้วนะจ๊ะ มันจะรีบไปไหน กูก็เสร็จแล้ว แหมกำลังจะเสร็จเชียว ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้าน โมเดิร์นหลังสีชมพูหลังนี้นะครับโอ้โหเป็นไงหลังก็จะ ใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมก็อลังการนิดนึงนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไป